สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการบริหารบริษัทในไทยนะครับ คือมันมีรายละเอียดทางกฎหมายที่น่าสนใจเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องความรับผิดชอบของกรรมการบริษัท แล้วก็เรื่องการประชุมผู้ถือหุ้น วันนี้เราลองมาเจาะลึกกันดูนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆว่ากลไกพวกนี้มันเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ มีประเด็นน่าสนใจ อย่างเช่นกลไกตามกฎหมายที่เปิดช่องให้กรรมการพ้นความรับผิดได้ หรือแม้แต่ข้อควรระวังในการจัดประชุมผู้ถือหุ้น ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเหมือนกันนะคะ
งั้นเราเริ่มตรงนี้เลยดีไหมครับ เรื่องการปลดเปลื้องความรับผิดชอบของกรรมการตามมาตรา 1170 ที่ว่าเนี่ยเหมือนจะเป็นเครื่องมือสำคัญเลยโดยเฉพาะเวลาซื้อขายกิจการกัน
ถูกต้องเลยค่ะ มาตรา 1170 นี่ไม่ใช่แค่ตัวบทเฉยๆนะคะ แต่มันเป็นกลไกสำคัญเลย ที่ใช้เคลียร์ทางให้กรรมการชุดเก่าๆ คือพอขายกิจการไปแล้ว ก็จะได้สบายใจว่าจะไม่มีปัญหาอะไรตามมาทีหลัง
อ๋อครับ ก็เหมือนการเคลียร์คัดกันไป
ประมาณนั้นค่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะกฎหมายก็ยังคุ้มครองผู้ถือหุ้นที่ไม่เห็นด้วยอยู่ เขายังมีสิทธิฟ้องคดีได้ภายใน 6 เดือนค่ะ นับจากวันที่ที่ประชุมใหญ่อนุมัติมติปลดเปลื้องความรับผิดนั้นไป
ครับผม ทีนี้คำถามที่หลายคนก็คงสงสัยกันอยู่ ใครกันแน่ครับที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดจริง ๆ ในบริษัท กรรมการหรือว่าผู้ถือหุ้น
ถ้าตามหลักกฎหมายแล้วนะคะอำนาจสูงสุดจริง ๆ อยู่ที่ผู้ถือหุ้นค่ะ ผ่านมติในที่ประชุมใหญ่ ซึ่งกรรมการก็มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามมตินั้นๆนะคะ การประชุมหลักๆ ก็มี 2 แบบอย่างที่ทราบกัน คือประชุมสามัญประจำปีหรือ OGM กับอีกแบบคือประชุมวิสามัญหรือ EGM อันนี้จะเรียกเมื่อมีเหตุจำเป็นหรือเรื่องด่วนๆค่ะ
เอ๊ะแต่เรื่องการเรียกประชุมนี่เหมือนจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจอยู่นะครับ อย่าง EGM นี่ใครเป็นคนเรียกได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มีจุดต่าง คือการเรียกประชุมวิสามัญหรือ EGM เนี่ยนะคะ ต้องใช้มติของคณะกรรมการเท่านั้น กรรมการคนเดียวสั่งเรียกประชุมเองไม่ได้ค่ะ อันนี้มีแนวคำพิพากษาฎีกายืนยันไว้เลย
เอาเหรอครับ ต้องเป็นมติของบอร์ดเท่านั้น
ใช่ค่ะ แต่กลับกันนะคะ ถ้าเป็นการประชุมสามัญประจำปีหรือ OGM เนี่ย ถ้าคณะกรรมการเกิดไม่เรียกประชุมขึ้นมา กฎหมายเปิดช่องให้กรรมการคนใดคนหนึ่งสามารถเรียกประชุมเองได้เลยค่ะ อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
โห ต่างกันชัดเจนเลย แล้วผู้ถือหุ้นล่ะครับ มีสิทธิ์ขอบ้างไหม
มีค่ะ ผู้ถือหุ้นเสียงข้างน้อย ถ้ารวมๆกันแล้วถือหุ้นตั้งแต่1ใน 5 ของทุนบริษัทขึ้นไปนะคะ เขาก็มีสิทธิ์ตามมาตรา 1173 ที่จะทำหนังสือร้องขอให้คณะกรรมการเรียกประชุม EGM ได้ ซึ่งถ้าผู้ถือหุ้นร้องขอมาแบบนี้แล้ว มาตรา 1174 ก็บอกชัดเจนว่ากรรมการต้องเรียกประชุมโดยพลันค่ะ คือช้าไม่ได้
ครับ ก็เหมือนเป็นกลไกคานอำนาจกันระหว่างฝ่ายจัดการกับผู้ถือหุ้นนะครับ แล้วถ้าเรียกประชุมไปแล้ว แต่คนมาไม่ครบองค์ประชุมล่ะครับ ปกติเหมือนจะต้องมีหุ้นรวมกันอย่างน้อย1ใน 4 ของทุนทั้งหมดใช่ไหมครับ ตามมาตรา 1178
ใช่ค่ะ อันนั้นคือหลักทั่วไปเลย แต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากแนวคำพิพากษาศาลฎีกาค่ะ คือถึงแม้จะมีผู้ถือหุ้นมาประชุมแค่คนเดียวเลยนะคะ แต่คนนั้นถือหุ้นรวมกันแล้วเกิน1ใน 4 ของทุนบริษัทไปแล้วก็ตาม ก็ยังไม่ถือว่าเป็นองค์ประชุมตามกฎหมายค่ะ
ฮะ จริงเหรอครับ คนเดียวต่อให้หุ้นเยอะแค่ไหนก็ยังไม่นับว่าเป็นองค์ประชุม
ไม่นับค่ะ เพราะคำว่าประชุมในทางกฎหมายนะคะ มันต้องมีคนอย่างน้อย2คนขึ้นไปค่ะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการประชุมได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลกดีเหมือนกันนะ แต่ก็สมเหตุสมผลในแง่การพิจารณาร่วมกัน แล้วถ้าครั้งแรกประชุมไม่ได้เพราะคนมาไม่ถึง2คนนี้ทำไงต่อครับ
ค่ะ ถ้าเป็นกรณีที่องค์ประชุมไม่ครบในการประชุมครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไม่ใช่กรณีที่ผู้ถือหุ้นเป็นฝ่ายเรียกประชุมเองด้วย มาตรา 1179 วรรค 2 ก็กำหนดให้ต้องนัดประชุมใหม่อีกครั้งค่ะ ภายใน 14 วัน ซึ่งในการประชุมครั้งหลังนี้แหละค่ะ ที่กฎหมายไม่ได้กำหนดเรื่ององค์ประชุมขั้นต่ำไว้อีกต่อไปแล้ว คือมาเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ครับผมชัดเจนครับ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องเข้าประชุม มันมีอีกประเด็นที่คนอาจจะสับสนกัน คือสิทธิเข้าประชุมกับสิทธิออกเสียงลงคะแนนสองอย่างนี้มันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คนละเรื่องกันเลย ตามมาตรา 1176 เนี่ย ผู้ถือหุ้นทุกคนนะคะ มีสิทธิเข้าประชุมเสมอ ไม่มีใครห้ามได้ แต่ว่าสิทธิในการออกเสียงลงคะแนนเนี่ยอาจจะถูกจำกัดได้ค่ะ มี 2 กรณีหลักๆ 1 คือถ้ายังจ่ายค่าหุ้นไม่ครบตามที่บริษัทเรียกเก็บ อันเนี้ยมาตรา 1184 2 คือถ้าผู้ถือหุ้นคนนั้นเป็นผู้มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษในมติที่จะลงคะแนน อันนี้มาตรา 1185 ค่ะ
อ๋อ มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษนี่เอง แต่เอ๊ะ แล้วก็เป็นการโหวตเรื่องตัวเองเป็นกรรมการล่ะครับ แบบนี้ถือว่ามีส่วนได้เสียพิเศษไหม
คำถามดีมากเลยค่ะ จุดนี้แหละที่น่าสนใจ คือแนวคำพิพากษาศาลฎีกาถือว่าการที่ผู้ถือหุ้นลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกตัวเองเป็นกรรมการบริษัทเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการมีส่วนได้เสียเป็นพิเศษนะคะ
เอ้าทำได้เลยครับโหวตเลือกตัวเองได้เลย
ได้ค่ะ ตามแนวฎีกาคือทำได้ ไม่เข้าข่ายเป็นผู้มีส่วนได้เสียเป็นพิเศษตามมาตรา 1185 ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย สุดท้ายนะครับ ถ้าสมมติว่าการประชุมหรือว่าการลงมติ มันมีปัญหาขึ้นมา เช่น เรียกประชุมไม่ถูกขั้นตอน หรือลงมติไปแล้วมันขัดกับกฎหมาย หรือข้อบังคับบริษัทเอง แบบนี้จะแก้ไขยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ หลักสำคัญจะอยู่ในมาตรา 1195 ค่ะ กฎหมายให้สิทธิทั้งกรรมการแล้วก็ผู้ถือหุ้นนะคะ ไม่ว่าจะมีหุ้นมากน้อยแค่ไหน แม้แต่คนเดียวหุ้นเดียวก็มีสิทธิ์ค่ะ ที่จะร้องขอต่อศาลให้เพิกถอนมติที่ประชุมใหญ่ที่มันผิดระเบียบนั้นได้
ต้องไปที่ศาลอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะ ต้องร้องขอต่อศาลแต่มีจุดสำคัญมากๆเลยคือ ต้องรีบทำภายใน1เดือนเท่านั้นนะคะ นับแต่วันที่ลงมตินั้น แล้วก็ต้องจำไว้ด้วยว่ามติที่ถึงแม้จะผิดระเบียบเนี่ยมันก็ยังคงมีผลสมบูรณ์อยู่นะคะ จนกว่าศาลจะมีคำสั่งเพิกถอนออกมา เพราะฉะนั้นเรื่องเวลา 1 เดือนนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนมาก ๆ ครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เจาะลึกกลไกสำคัญสำคัญหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องการปลดเปลื้องความรับผิดชอบกรรมการ ที่เป็นเครื่องมือสำคัญในทางปฏิบัติ อำนาจที่แท้จริงของผู้ถือหุ้นผ่านที่ประชุมใหญ่ ความแตกต่างในการเรียกประชุมสามัญกับวิสามัญเรื่ององค์ประชุมที่ต้องมีอย่างน้อย2คนมาคนเดียวไม่ได้ แล้วก็การนัดประชุมครั้งที่ 2 ความต่างระหว่างสิทธิเข้าประชุมกับสิทธิโหวตแถมยังโหวตเลือกตัวเองเป็นกรรมการได้อีก แล้วก็สุดท้ายคือการเพิกถอนมติที่มีปัญหาต้องทำภายใน 1 เดือนตามมาตรา 1195 นะครับ
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลย และประเด็นที่อาจจะอยากชวนให้ลองคิดต่อกันดูนะคะ ก็คือว่าเมื่อเราทราบถึงกลไกแล้วก็สิทธิต่างๆ พวกนี้แล้วเนี่ย ลองนึกภาพดูว่าผู้ถือหุ้นรายย่อย หรือผู้ถือหุ้นเสียงข้างน้อย จะสามารถใช้เครื่องมือทางกฎหมายเหล่านี้ เช่น การรวมตัวกันตามมาตรา 1173 เพื่อขอให้เปิดประชุมวิสามัญหรือการใช้สิทธิฟ้องเพิกถอนมติตามมาตรา 1195 เอามาใช้เพื่อสร้างอำนาจต่อรอง หรือว่าปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ในสถานการณ์จริง ๆ ได้ยังไงบ้าง ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีเสียงข้างมากพอที่จะโหวตชนะในที่ประชุมก็ตาม ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนำไปปรับใช้กันดูนะคะ
หากคุณชอบความรู้ดีๆ แบบนี้ โปรดกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ